สวัสดีค่ะ พี่กัลมาไลฟ์แล้วค่ะ เห็นมีคุณแม่ปักหมุดรอพี่กัลหลายท่านเลยวันนี้นะคะ สวัสดีนะคะ คุณแม่ที่เข้ามาค่ะ เข้ามาแล้วกล่าวทักทาย กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพี่กัลค่ะ สวัสดีคุณแม่ทางเพจ แล้วก็ทาง YouTube นะคะ พี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะ สำหรับความรู้ที่คุณแม่หลายท่านปักหมุดรอค่ะ จริงๆแล้วพี่กัลเคยไลฟ์เรื่องนี้ไปแล้ว อ่า เรื่องของการนอนกลางวันลูกนั่นเองค่ะ แต่วันนี้อยากจะมาสรุปละกันว่า โอเค เด็กในแต่ละช่วงวัยเนี่ยก็นอนกลางวันเท่าไหร่ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าแต่ละช่วงวัยเนี่ยนอนกลางวันไม่เท่ากันนะแม่ อย่าคิดว่าลูกจะนอนแบบแบบนี้ตั้งแต่เกิดจนถึงขวบนึงเลย อ่า ไม่ใช่นะคะ ซึ่งแบ่งขอแบ่งเป็นช่วงวัยนะคะ แล้วเพื่อให้ง่ายขึ้นก็จะบอกจำนวนครั้งโดยประมาณด้วยว่านอนกี่ครั้งเบ็ดเสร็จกี่ชั่วโมงกี่นาทีครั้งละเท่าไหร่นะคะ ในแต่ละช่วงวัยค่ะ อ่ะ วัยแรกกันเลยค่ะ คุณแม่มีลูกอายุเท่าไหร่กันบ้าง บอกพี่กัลบ้างนะคะ พี่กัลจะได้พอที่จะรู้ว่าลูกเพจพี่กัลมีลูกอยู่ช่วงวัยไหน เวลาทำเนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์ก็จะได้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายค่ะ อ่า สำหรับวัยแรกนะคะ เด็กวัย ศูนย์ถึงสาม เดือน ก็คือแรกเกิดถึง สาม เดือนนั่นเองค่ะ น้องจะนอนประมาณ เอ่อ สิบห้า ถึงสิบหก ชั่วโมงต่อวันนะคะ อ่ะ กลางวันนะคะ กลางวันนะคะ จะมีช่วงงีบหลับประมาณ สี่ถึงหก ครั้ง วัยนี้เป็นปกตินะคะ คือเขาจะนอนหลายรอบอยู่แล้วค่ะ ครั้งละเท่าไหร่คะพี่กัล ครั้งละ ครั้งละ สามสิบ นาทีค่ะ ถึง สาม ชั่วโมง โดยรวมก็คือนอนกลางวันเนี่ยประมาณ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงค่ะ อ่า นะคะ คุณแม่ ซึ่งมันก็จะได้ไขข้อข้องใจคุณแม่ที่บอกว่า พี่กัลลูกหนูนอนแค่ครึ่งชั่วโมงเองค่ะ อ่ะ นะคะ ไขข้อข้องใจหรือเปล่า มีใครที่ลูกนอนครึ่งชั่วโมงจะได้สบายใจนะคะ แล้วก็ช่วงตื่น อ่ะ มีช่วงหลับ แล้วก็ต้องมีช่วง ช่วงตื่นนะคะ ช่วงตื่นเนี่ย ลูกจะตื่นประมาณครั้งละ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาที ทำไมพี่กัลต้องบอกช่วงตื่นรู้ไหมคะ ช่วงตื่นเนี่ย ถ้าตื่นนานเกินไป ตื่นนานเกินไป ลากยาวเกินไป บางทีลูกเขาจะมีพวก overtime baby หรือว่าลูกเหนื่อยเกินไปนะคะ หรือลูกถูกกระตุ้นมากเกินไป ทำให้นอนยาก แล้วก็นอนไม่หลับ นอนก็แค่แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ดังนั้นนะคะ ถ้าลูกใครนะคะ โดยเฉพาะช่วงเดือนแรกเนี่ย ตื่นเกิน หกสิบ นาที เอ่อ หนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ลองสังเกตนะ เอ้ย มีอาการง่วงไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็รีบจับนอนเลยนะคะ สำหรับ ศูนย์ถึงสาม เดือน อ่า มีไหม มีใครมีลูก ศูนย์ถึงสาม เดือนไหม น่าจะมีนะคะสำหรับลูกเพจพี่กัน สวัสดี สองร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านเข้ามาแล้ว ขอหัวใจให้พี่กันหน่อยค่ะ หัวใจกับไลค์ให้พี่กันหน่อยนะคะ จะช่วงวัยต่อไปแล้วค่ะ มี สิบเอ็ด เดือน สี่ เดือนนะคะ ต่อกันเลยค่ะ หก เดือนค่ะ อ่ะ มาค่ะ วัย หก เดือนนะคะ วัย สามถึงหก เดือนนะคะ นอนรวมกันกลางวันกลางคืน สิบเอ็ด สิบสี่ นะคะ ถึง สิบหก ชั่วโมงต่อวันนะคะ ทีนี้ค่ะ หลับกลางวันกี่ครั้งคะสำหรับ สามถึงหก เดือนนะคะ เริ่มนอน นอนน้อยลงนะคะแม่กลางวันเนี่ยเริ่มนอนน้อยลง น้อยลงนอน สาม ครั้งต่อวัน เช้ากลางวันเย็น ใครจำตารางนะคะ ตารางที่พี่กันเคยลงให้นะคะ เรื่องของจำนวนชั่วโมงการนอนกลางวันนะคะ พี่กันเคยทำตารางแล้วแหละนะคะ ได้ก็จะรู้ว่าพี่กันมีแบ่งการนอนคือช่วงรอบเช้ารอบกลางวันและรอบเย็นนะคะ โดยช่วงหลับงีบกลางวันเนี่ยครั้งละเท่าไหร่ สามสิบ นาทีถึง สอง ชั่วโมง เมื่อกี้วัยแรกเกิดถึง สาม เดือนเนี่ย สามสิบ นาทีถึง สาม ชั่วโมงค่ะ บางคนถามพี่กันมาใน inbox บอกว่าพี่กันลูกนอนยาวมากเลย ห้าถึงหก ชั่วโมงเนี่ยค่ะ เดือนแรกเนาะ ให้นอนได้ไหม ไม่ได้เด็ดขาดนะแม่ ไม่ได้เด็ดขาด เออ ห้ามเกิน สาม ชั่วโมงนะจ๊ะ อ่ะ วัย สามถึงหก เดือนเนี่ย คือ สามสิบ นาทีถึง สอง ชั่วโมงค่ะ โอเคไหม โดยประมาณนะคะ ถ้าใครนอน สาม ชั่วโมงได้ไหม ได้ เขาก็จะมีช่วงสั้นช่วงยาวนะคะ อ่ะ โดยรวมแล้วประมาณวันละ สามถึงสี่ ชั่วโมงในช่วงนอนกลางวัน เขาจะนอนกลางคืนดี นานขึ้นมากขึ้นนั่นเองค่ะ อ่า ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ ถ้านอนกลางวัน สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ โดยนะคะ ช่วงตื่นค่ะ แล้วช่วงตื่นวัยนี้นะคะ ลูกจะเล่นหรือว่าตื่นได้นานสักเท่าไหร่นะคะ ประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะแม่ สามถึงหก เดือนนะคะ อ่า ไปต่อไปค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา วัย หกถึงสิบสอง เดือน วัย หกถึงสิบสอง เดือนนะคะ ก็จะนอนประมาณ ประมาณเดิม สิบสี่ถึงสิบหก ชั่วโมงต่อวันนะคะ อันนี้คือประมาณคร่าวๆ เดี๋ยวพี่เกดจะบอกวิธีการดูอีกทีนึงว่าถ้าลูกนอนน้อยนอนไม่พอดูยังไงอีกทีนึงนะคะ ช่วงงีบหลับกลางวันกี่ครั้งคะ หกถึงสิบสอง เดือนอยู่ได้ประมาณ สาม ครั้งนะคะ แต่เด็กบางคน เอ่อ ประมาณ เก้า เดือนอาจจะนอน สอง ครั้งก็ได้ ก็คือวันละประมาณ สองถึงสาม ครั้งโดยประมาณนะคะ บางคนนอนน้อยแต่นอน สาม ครั้ง บางคนนอนนานแต่นอนแค่ สอง ครั้งก็ ก็ได้นะคะ ครั้งละเท่าไหร่คะพี่กัน วัยนี้จะเริ่มนอนนานขึ้นนะคะ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ครั้งละนะคะ ครั้งละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง รวมวันละ สองถึงสาม ชั่วโมง อ่า แม่บอกผลพี่กันมาบ้างนะว่าลูกของคุณแม่นอนกันวันละเท่าไหร่นะคะ จะได้พี่กันจะได้พอรู้ว่ามีปัญหากันเยอะไหมเนาะ ช่วงตื่นกลางวัน วัยนี้ก็จะเริ่มนานขึ้นนะคะ อ่ะ วัย ศูนย์ถึงสาม เดือนมันประมาณสัก สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีคือ หนึ่ง ชั่วโมงใช่ไหมคะ พอวัย สามถึงหก เดือนนะคะ ตื่นประมาณครั้งละ สอง ชั่วโมงนะ พอวัย หกถึงสิบสอง เดือนตื่นประมาณครั้งละ สาม ชั่วโมง อ่ะ ก็นอนห่างกัน สาม ชั่วโมงนะคะ แถมให้วัย หนึ่งถึงสอง ปีมีลูกเพจพี่กันไหมคะ อ่า น้องก็จะนอนประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ชั่วโมงต่อวันนะคะ งีบหลับเนี่ย หนึ่งถึงสอง ครั้ง ครั้งละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ในเด็กโตและ หนึ่ง ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ตื่นนานหน่อยนะคะ สามถึงห้า ชั่วโมง อ่า โอเคไหมนะคะ สำหรับระยะเวลาการนอนของเด็กที่นำมาฝาก เดี๋ยวดูซิว่าคุณแม่มีปัญหากันเยอะไหม ฝากแชร์ให้นิดนึงเกือบถึง สามร้อย แล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดหัวใจด้วยนะคะ สองเดือนสิบเจ็ดวันนะคะ โอเค สองเดือนสิบแปดวันนะคะ อ่ะ ทีนี้ถ้าลูกของคุณแม่นอนน้อยกว่านี้จะเป็นอะไรไหมคะพี่กัน ลูกแรกเกิดถึงประมาณหนึ่งปีเนี่ย การนอนกลางวันยังเป็นเรื่องสำคัญเนาะ ก็ยังคงต้อง <coughs> ยังคงต้องนอนนะคะ ทีนี้ถ้าลูกเกิดนอนน้อยแล้วพี่การแล้วไปนอนยาวกลางคืน หรือว่าลูกนอนน้อยแต่งอไม่งองแงพัฒนาการดี การเจริญเติบโตดีแบบนี้นะคะ พี่กันก็พอจะปล่อยวางได้ หมาย หมายถึงว่าถ้าพี่กันบอกว่าลูกเนี่ยวัยเนี้ยต้องนอนกลางวันนะคะ อ่า สมมุติว่าวัย เอาไว้เท่าไหร่ดี วัยที่ชอบมีปัญหาเนี่ย หก หกเดือนแล้วกัน ลูกต้องนอนกลางวันนะคะ วันละโดยรวม สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะพี่การ แต่ลูกหนูเนี่ยนอนรวมกันแล้วไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ แต่พี่กันก็ถามไปว่าแล้วลูกของคุณแม่กลางคืนนอนดีไหม นอนยาวไหม โห นอนยาวมากเลยพี่กันตั้งแต่หก สองทุ่มนะคะ ตื่นอีกที เอ่อ ตีห้าอย่างเงี้ยค่ะ พี่กันก็จะบอก โอ้ แล้วน้ำหนักเป็นยังไง อยู่ในเกณฑ์ไหม พัฒนาการดีไหม อารมณ์ดีไหม ถ้าดีหมดนะคะ ปล่อยวางผ่านได้ ก็คือไม่ต้องกังวลกับจำนวนชั่วโมงนอนกลางวัน อ่า คุณแม่จะได้สบายใจขึ้นนะคะ โอเคไหม สมมุติว่าคุณแม่สังเกตว่าลูกนอนน้อยในช่วงกลางวัน ให้ดูนะคะ หนึ่ง น้ำหนักอยู่ในกราฟไหม น้ำหนักขึ้นดีไหม สอง อารมณ์ดีไหม หงุดหงิดงอแงนอนยากในช่วงกลางคืน หรือว่าช่วงรอบแรกของกลางคืน หรือว่าตอนเย็นหรือเปล่า อ่า สาม ค่ะ อ่า พัฒนาการเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าการนอนไม่พอ การนอนน้อยก็อาจจะมีผลต่อพัฒนาการลูก เพราะเขาหัวสมองแบบ คือไม่แจ่มใสไม่พร้อมที่จะถูกกระตุ้นพัฒนาการหรือฝึกพัฒนาการด้านต่างๆ ก็จะทำให้การนอนเลยส่งผลต่อพัฒนาการนั่นเองนะคะ วันนี้พี่กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ